ขณะนี้ก็แอมก็อยู่บนรถเมล์แล้วนะคะ ได้ขึ้นรถเมล์สาย150นะคะไปลง จุดหมายปลายทางคือเส้นทางบางกะปินะคะ ค่ารถเมล์8 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คงไปลงตรงปากซอยพัชรพลค่ะ เนี่ยค่ะ การเดินทางนะคะก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะคะ กว่าจะมาถึงห้างบิ๊กซีแล้วก็ เดินหาซื้อ เสบียงนะคะทำธุระกับแบงก์มาถึงก็ พนักงานบอกว่าแบงก์ปิดแล้วนะคะเรามาถึงประมาณ4 โมงกว่าๆนะคะแบงก์ปิดเห็นเวลาเปิดปิดแบงก์เขาบอกว่า ช่วงนี้ปิดบ่าย 2 โมงค่ะ ก็เลย ต้องมาใหม่ค่ะ วันนี้ทำธุรกรรมที่แบงก์ไม่ได้ค่ะ เนี่ยค่ะเส้นทางรามอินทราตั้งแต่หน้าห้างบิ๊กซี
รับตัวเองหาย
ขาเข้าขาออกไปทางมีนบุรีนะคะก็พื้น ถนนนะคะทั้งสองฝากฝั่งอะค่ะเต็มไปด้วยน้ำเลยนะคะ
มีหมอประกันจริงแล้วก็เดี๋ยว
เราอยู่ตรง กิโลเมตรที่ ระหว่างกิโลเมตรที่2ไปถึงกิโลเมตรที่4นะคะ พื้นถนนทั้งสองฝากฝั่งนะคะเต็มไปด้วยน้ำนะคะ
ใครอ่ะ
เนี่ยค่ะร้านอาหารแหลมเจริญซีฟู้ดนะคะก็ปิดให้บริการไปแล้วนะคะ
ไม่ใช่เบียร์ใครวะ อ๋อแล้วก็
ปริมาณน้ำ ฝั่งฟุตบาทลึกมากค่ะ
เดี๋ยว เออ ทำด้วย อ๋อพอมีเรากัน รู้แล้วรู้แล้ว จอง รู้ว่าเขา
ขณะนี้บนเส้นทางทั้งสองฝากฝั่งนะคะ รถเล็กค่ะรถแท็กซี่ก็จะจอดอยู่ เกาะกลางถนนแล้วนะคะก็คือวิ่ง เลนซ้ายไม่ได้แล้วนะคะก็จะวิ่งได้เฉพาะเลนรถใหญ่นะคะตรงนี้มีเรือแล้วค่ะผู้โดยสาร ตรงนี้เป็นซอยรามอินทรา25นะคะ ซอยรามอินทรา25พี่น้องที่อยู่ในซอยก็จะใช้เรือเป็นยานพาหนะเข้าออกนะคะเนี่ยค่ะมีรถใหญ่นะคะให้บริการ แอมผ่านหมู่บ้านทหารผ่านศึกมาแล้วค่ะซอยรามอินทรา25นะคะ ก็จะต่อไปถึงซอยรามอินทรา27นะคะตอนนี้อยู่บนรถเมล์นะคะ รถเมล์โดยสารประจำทางนะคะไม่ใช่รถเมล์ฟรีนะคะ ลึกถึงเอวเลยค่ะน้ำระดับน้ำซอยฝั่งรามอินทราฝั่งที่นะคะฝั่ง25ระหว่าง25ถึง39ผ่านธนาคารกรุงเทพนะคะ ตรงข้ามกับ ห้างฟู้ดแลนด์นะคะ ฝั่งซ้ายมือเป็นห้างฟู้ดแลนด์นะคะฝั่งขวามือเป็นธนาคารกรุงเทพนะคะก็ปิดให้บริการไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะฝั่งนี้เป็น ร้านตลาดนัดกระเบื้อง ดังของไทย นะคะ น้ำ ล้นเข้าไปในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะย้ายฝั่งนะคะมาอยู่ฝั่งซอยรามอินทรา337นะคะตรงห้างฟู้ดแลนด์นะคะใช้เรือแล้วค่ะ นะคะ ลึก เกือบถึงเอวแล้วนะคะยิ่งเข้าไปลึกๆก็คงจะระดับ หน้าอกได้เลยนะคะซอยฟู้ดแลนด์นะคะ เนี่ยค่ะถัดมาก็เป็น ร้านขายอุปกรณ์ สำหรับเครื่องสูบน้ำโดยเฉพาะเลยนะคะมีเครื่องสูบน้ำยัง มีสินค้า ให้บริการอยู่นะคะ ไดโวสูบน้ำเครื่องสูบน้ำเครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่นะคะก็ยังเปิดให้บริการนะคะถือว่าเป็นสินค้าจำเป็นนะคะ ขณะนี้ก็มีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะคะโอ้โหยังลุยน้ำมาได้นะคะ นี่ใช้เครื่องสูบน้ำ ขนาด ใช้เขาเรียกว่าอะไรดูเองค่ะบรรยายไม่ถูกนะคะคงไม่ได้ใช้ตัวเครื่องของมอเตอร์ไซค์แล้วอะค่ะคงจะดัดแปลง ใช้เครื่องอะไรเนี่ย เอาเครื่องอะไรมาทำ เหรอโอ้เนี่ยค่ะไม่ต้องบรรยายนะคะใช้ภาพบรรยายนะคะดูสิคะ ความคิดที่จะเอามอเตอร์ไซค์ออกมาใช้นะคะก็ยังสามารถที่จะติดตั้งเครื่องโดยที่ไม่ได้ใช้เครื่องของมอเตอร์ไซค์เลย ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ของมอเตอร์ไซค์เลย เนี่ยค่ะตอนนี้เรามาถึงซอยรามอินทรา37แล้วนะคะข้างหน้าก็จะเป็นตลาดกม.4นะคะ ซึ่งเป็นซอยรามอินทรา39ที่คุณแดงสาวาได้มาทำข่าววันนั้นนะคะก็คือมีการลงเรือไปสัมภาษณ์นะคะ เนี่ยค่ะมีน่าจะเห็นว่าตรงบริเวณข้างถนนนะคะ พ่อค้าก็เอาเรือมาขายนะคะ เนี่ยค่ะลำเล็กลำใหญ่ 3,900ก็ในตลาดก็ยังมีแม่ค้าเปิดให้บริการนะคะ ก็ยัง จับจ่ายซื้อของกันอยู่นะคะ ค่ะไป แค่เส้นบางกะปิค่ะ เนี่ยค่ะมีเรือขายแล้วนะคะ ก็ข้างถนนก็ยังถือว่าน้ำยังปริมาณยังไม่มากนะคะยังมีการเปิดให้บริการอยู่นะคะแต่ว่าในซอยนี่ค่ะกลายเป็นท่าเรือไปแล้วนะคะเป็นตลาดน้ำไปแล้วนะคะ 39นะคะเราเลยมาแล้วนะคะ ก็ ข้างหน้านี้เป็นแฟลต เคหะรามแฟลตอะไรนะเรียกว่ารามอินทรา เคหะรามอินทราโอ้ จมน้ำไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะในนี้จะมีแฟนคลับนะคะ การเคหะแห่งชาติเคหะชุมชนรามอินทรานะคะก็มีแฟนคลับเราอยู่ท่านหนึ่งนะคะป้าตุ๊นะคะอยู่ในแฟลตเคหะรามอินทรานะคะก็จมน้ำไปแล้วนะคะ กลายเป็นทะเลสาบไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเคหะรามอินทราเคหะแห่งชาตินะคะเนี่ยค่ะมี ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะเอาข้าวกล่องมา แจกนะคะที่เคหะรามอินทรา แอมจะถ่ายให้ดูจนกว่า รถเมล์จะขับ ฝ่าน้ำไปนะคะจนกว่าจะไม่มีน้ำนะคะดูซิว่าน้ำมันจะหมดตรงช่วงไหนของถนนรามอินทรานะคะ เนี่ยค่ะ พื้นถนนนะคะ ตั้งแต่ซอยรามอินทรา39มาเกือบจะถึงซอยวัชรพลนะคะก็ เต็มฟุตบาทไปแล้วนะคะ ค่ะมีชาวบ้านเอาแหออกมาจับปลาแล้วค่ะ ร้านนี้ยังขายอิฐบล็อกอยู่ค่ะ นะคะอุปกรณ์ อิฐบล็อกยังมีขายอยู่นะคะตรง ประมาณกม.4 ถึงกม.5 นะคะกิโลเมตรที่5นะคะก็ยังมีร้านขายอุปกรณ์ เสริมแนวกั้นน้ำอยู่นะคะ มาถึงซอยรามอินทรา43แล้วค่ะปริมาณน้ำยังเยอะอยู่ค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นกองบินตำรวจค่ะซอยรามอินทรา45นะคะข้างหน้าก็ที่มี เครื่องบินของกองบินตำรวจอยู่นะคะ ก็ น้ำท่วมมาค่ะข้างในนะคะกองบินตำรวจ ค่ะ